แล้วก็ ข่าวไหนข่าวไหนก็ช่างทีนี้ ขณะที่ดำเนินการอยู่เนี่ย เอาติดขัด เอาว่าติดขัดทางสัญญาณบ้างอะไรบ้าง ทางสัญญาณ สัญญาณไม่เสถียรบ้างอะไรบ้างก็มันมาไม่ ไม่สม่ำเสมอไง บางทีมาไม่สม่ำเสมอมา ขาดขาด เขาบอกมาขาดขาด ไม่ค่อยราบรื่นอย่างนี้ มาไม่ต่อเนื่องอย่างนี้เป็นต้น มันเพราะเหตุอะไรรู้ไหม ก็นี่แหละหลวงพ่อถึงว่า คลื่นของชีวิตของคนเราเช่นกันนะ คลื่นของชีวิตโอ้ ลำบากลำบน ยากจนข้นแค้นเหลือเกิน เกือบทุกสิ่งทุกอย่างบางทีก็ย่ำอยู่ที่เดิม ถ้ามันย่ำอยู่ที่เดิมเราต้องดูแล้วนะ มันเพราะเหตุอะไรเนาะทำไมมันย่ำอยู่ที่เดิม ทำไมเนาะทำไมมันไม่ลงตัวเลยอะ บางทีมันตอกย้ำตัวเอง ตอกย้ำหลายสิ่งหลายอย่าง ขอให้ทบทวน ทุกครั้ง ในชีวิตของเรานั่นแหละ แล้วก็ทบทวน กาลเวลา ที่เราอยู่มาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง หลวงพ่อมันครั้งแล้วครั้งเล่านะ ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่เห็นเลย บางทีเราถ้าเราไม่ทบทวนเราไม่เห็นเลย มืดมนไปหมดเลย เหมือนกับแสง พระจันทร์พระอาทิตย์อย่างนี้ต้น ถ้ามีอะไรมาบดบังก็ จะเห็นไม่ได้ชัด เมฆหมอกมาบัง เวลาครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เหมือนกัน เมฆ มาบดมาบัง ยุ่งเลย ยุ่งเกือบทุกเรื่องเลย ถ้ามัน เบิกมันมันมันเบิกมันเบิกไปแล้ว ความมืดหนีไปแล้วก็ความสว่างก็มาแทนที่ เวลามีความสว่าง ก็มันไล่ความมืด ไล่ความมืด เหมือนกันในหัวจิตหัวใจของเราเนี่ย มันขับไล่ความมืดนะ ขับไล่ความมืด ความมืดบอดที่มีอยู่ มันก็จะเห็นได้ชัด ถ้าหากความมืดไม่ไม่ไม่บดบัง ถ้าความมืดบดบังเมื่อไหร่ก็เอาแล้วทีนี้ แต่มันก็เป็นอยู่เฉกเช่นท่านนะ อ่ามาบดบังบ้าง แล้วก็ บางครั้งบางคราวทีนี้ มันก็ไม่บดบัง แต่เทียบแล้วก็หมายถึงว่ามืด มันมืดบอดด้วยตาเนื้อพิการนี่ก็อย่างนึงนะ ถ้าตาปัญญาพิการด้วยก็โอ้แย่ แย่เลย เราต้องคิดเราทบทวนอยู่ ทบทวนในชีวิตตัวเอง สรุปแล้วก็ไม่ได้ว่าทั้งชีวิตของคนอื่นด้วย ถ้ามันมืดทั้งสองอย่างนะ มืดทั้งตาทั้งใจแล้วยุ่งเลยทีนี้ ยุ่งเลย แย่เลย คนเรา สัตว์โลกนี้เนาะ ยืนเดินนั่งนอน ยืนเดินนั่งนอน มีเหนื่อยก็พักผ่อน หายเหนื่อยก็ลุยต่อเนี่ยนะก็เป็นอยู่ลักษณะ หายเหนื่อยก็ลุยต่อ ไม่รู้ละเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ใช่เฉพาะเรา ไม่ใช่เฉพาะเขา ไม่ใช่เฉพาะเด็กในหลายเรื่อง ได้ได้รับ เท่าเทียมกันหมด จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นวัยรุ่น เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ รับเท่ากันหมดเลย เหมือนกับชีวิตของเราเนี่ย ไม่มีการงดเว้นไม่มีการยกเว้น คำว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ไม่ยกเว้น แต่บัณฑิต ครูบาอาจารย์สอน สอนเราให้รู้หลักความจริง ให้ยอมรับหลักความจริง ใช้ชีวิต ให้เป็นประโยชน์เกื้อกูล อย่าใช้ชีวิตแบบเป็นภาระกับสังคม บางที เราบอกโอ้บอกว่า จำได้ดีเลยข่าวครั้งหนึ่งมันผิดหวัง มันสถานการณ์โควิดที่ผ่านไป จริงๆไม่ผ่านแล้ว ก็ยังตกค้างอยู่บ้างยังมีบริวารอยู่บ้าง บริวารของโควิด ก็ไม่หนักเท่าไหร่ ในความรู้สึก แต่หลายคนก็เอาไปแล้ว ก็ตายเพราะโควิดนี่แหละ ชีวิตต้องจบลง จบลงซะแล้ว เพราะโควิด จริงๆก็ ตายไปนั่นเองแหละ ตายไปซะแล้ว บางทีก็จบลงได้ดี บางทีก็จบไม่ดี แล้วพ่อฝาก รายการที่อีกสักรอบหนึ่งเนาะ อย่างวันเสาร์นี้ เสาร์นี้ตรงกับวัน เสาร์ วันเสาร์ที่สามสิบ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์อะไร ก็อยู่ที่ ตีห้า ตีห้าถึงหกโมงเช้าถึงคืน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะ ที่เมืองมหาสารคาม จริงๆดูทาง เฟซบุ๊ก ดูทางเพจทางอะไรก็ทาง YouTube ก็หลวงพ่อก็ได้อยู่นะ แล้วก็ หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าทางคลื่น เอฟ เอ็ม คลื่นร้อยใจของชาวเทศบาลมหาสารคาม มีเสาร์อาทิตย์หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า คลื่น เอฟ เอ็ม ร้อยถ้วนนะเนาะ ร้อยเมกะเฮิรตซ์นั่นเอง ตอนเจ็ดโมงเช้า สถานีวิทยุ แห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคาม และการพินิจด้วยรักพิทักษ์ด้วยใจ อยู่ที่สวทมหาสารคามนะ คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยง เมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา ผ่านมาถือว่าหลายวันนะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว หลวงพ่อเดินทางไป งานฌาปนกิจศพคุณพ่อครู ทองใสทับถนนนะ ก็กล่าวถึงคนตั้งใจดี แม่ค้าอยู่ใกล้ปากทางเข้าบ้านน้องกินเพลนั่นเอง ก็หารถให้หลวงพ่อ จริงๆหลวงพ่อรถไปแต่หลวงพ่อให้รถไปพาลูกศิษย์ไปธุระ ก็หารถให้หลวงพ่อไป ส่งถึงงานเลยนะ คนที่ไปส่งไปส่งก็ แม่ค้าคนที่ขายของถวายน้ำด้วย ขายของกับลูกสาวอยู่หน้าวัด ทางปากทางปากทางเนาะใกล้ๆปากทางไป วัดหนองกินเพลอำเภอ วารินชำราบจังหวัดอุบลนั่นเอง โยมที่ไปส่งก็โยมรุ่งอรุณ จะไปในเมืองเมืองอุบลนั่นแหละ อ่าก็แวะไป ขับรถไปส่งหลวงพ่อถึงหน้างานเลย อันนี้ไปถึงว่าหลวงพ่อกล่าวถึงใจดีเหลือเกิน ไปส่งถึงหน้างานเลย ลึกเข้าไปประมาณเจ็ดโลแปดโล จากถนนใหญ่นี่นะ แต่อยู่เขตอำเภอเดียวกันนะอำเภอวารินชำราบนั่นแหละ หลวงพ่อก็เดินทางกลับวัดวันนั้น เดินทางกลับวัดที่มหาสารคามนะ จากนั้นก็ มีเวลาพักผ่อน ไม่กี่วัน หลวงพ่อก็เดินทางมาจะมางานที่จังหวัดระนองนี่แหละ แต่ตอนนี้มาถึง เขตอำเภอประจวบจังหวัด เออจังหวัดประจวบแล้ว อำเภอทับสะแก ก็เลยพัก ค้างอยู่ที่นี่มาถึงเกือบเที่ยงคืนแล้วนะ มาพักค้างอยู่ที่นี่ ก็ใช้เวลา ไปบิณฑบาตมาฉัน ฉันเสร็จก็คงเดินทางต่อนะ ต้องเดินทางไปจังหวัดระนองอยู่ประมาณสักสามร้อย ประมาณเกือบสามร้อยโลประมาณ เอาวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะ ขอมีความสุขกันทุกท่านหน้า คราวหน้าพบกันใหม่ สาธุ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  เอาดูดูขึ้นไปก่อนนะ อ่า หลวงพ่อก็คงจะพูดได้อันนี้เฉพาะวัดที่นี่หันไปนี่เป็นวัดวัดที่มาพักอ่ะ อยู่ชายทะเลเลย เขาเรียกว่าวัดนันทา นันทาวรารามนะ นันทาวราราม อันนี้ลูกศิษย์ เขียน เขียนบนพื้นนี่นะ ก็เขียนบนพื้นนะ หลวงพ่อมองไม่เห็นไอ้นั่นนะ ก็เลยไม่รู้จะได้เต็มหรือเปล่า น่าจะได้เต็มอยู่นะ อันนี้หาดทรายสูงขึ้นมาหน่อย สูงขึ้นมาหน่อย อันนี้บริเวณ บริเวณวัดบริเวณชายหาดนะ ชายหาด นี่นี่กุฏิท่านที่พัก ที่พัก หลวงพ่อเคยมาพักที่นี่บ่อยเหมือนกัน มา เวลามาก็แวะมาที่นี่ แล้วก็มาพักที่นี่ด้วยด้วย อันนี้คือที่อยู่ที่อาศัยเนาะ เราได้พักพาอาศัย กุฏิ กุฏิเป็นแถวเลย หลวงพ่อขึ้นมาบริเวณวัดก่อนนิดหน่อย ก็มีต้นมะพร้าวดั้งเดิม มีกุฏิมีวิหาร มีกุฏิมีวิหาร มีกุฏิมีศาลา มีกุฏิมีศาลา อยู่ตรงนี้ หลวงพ่อท่านก็มาด้วย อันนี้คือที่พัก อันนี้คือที่พัก อันนี้มะพร้าวแห้ง ให้ดูบริเวณวัด อันนี้อ่างน้ำจืด ตรงนี้อ่างน้ำจืดนะ เดี๋ยวหลวงพ่อฉายตัวให้ดู ต้นมะพร้าวเป็นทิวเป็นแถวเลย อันนี้ทางเข้าวัดอีกครั้งนี่ทางเข้าวัด วัดนันทาวราราม อ่ะหลวงพ่อเอาแค่นี้ไปก่อนนะ มีโอกาสก็พบกันใหม่ จะได้เตรียมตัวเดินทางไปที่จังหวัดระนอง คณะพบกันใหม่นะ